Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมนะคะ อยู่ใน recap เพลงกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนทำไมเหินโบกไปมาของ wonderframe นะคะ feat กับ saran กับ 1life เด็กอนุบาลเดี๋ยวนี้เขาแต่งตัวกันเปรี้ยวๆแบบนี้กันแล้วเหรอคะ นี่คือชุดเด็กอนุบาลนะแล้วตอนนี้หลานอยู่อนุบาลกำลังจะขึ้นอนุบาลนะคะ ถ้าเจอแบบแซ่บๆแบบนี้นี่คงต้องไปเฝ้าหลานที่โรงเรียนทุกวันแล้วเนี่ย ก็ wonderframe เขาก็ตอนนี้หุ่น wonderframe แบบเป็นหุ่นของทรง twerk อะเข้าใจปะทรงต่างประเทศมาก มีตูดมีนมมีสะโพกอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นขวัญใจของผู้ชายหลายๆคนเลยนะเอาจริงๆอย่างของเรานี้เป็นทรงไทยอยู่แบนแบนทุกอย่างนะคะแบนทุกส่วนเลยนะ wonderframe มีเนื้อร้องให้ด้วยอันนี้น่ารักมาก แล้วก็ saran อันนี้ก็ถ่ายก่อนที่เขาจะไปอังกฤษนะคะ แล้วก็ 1life ก็มากวน saran อะเป็นเพลงถนัดปั่นแบบนี้ saran ก็ยังมีความแน่นในคำของเขา ฟังแล้วก็เป็นพันได้ตลอดอะส่วน wonderframe ก็โอเคออกแบบไหนออกหรือออ MV น่ารักน่ารักนะคะ MV เป็นอยู่โรงเรียน มาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันเลยนะคะ Everybody say okay ทุกคนพูดมาโอเคมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนมือขึ้นโบกไปมาเป็นเหมือนเพลงตอนเด็กๆอะนะสมัยที่เด็กๆที่เราร้องกันเนาะชูมือขึ้นโบกไปมาเห็นปะโบกซ้ายโบกขวาโอเคโอเคโอเคกางแขนขึ้นลงหมุนรอบตัวนี้เป็นการออกกำลังกายนะคะโบกไปโบกมาหมุนแขนขึ้นตัวหมุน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 อ่ะออกกำลังกายสายสายก้นอะ twerk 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 โอเคโอเคโอเคกว่าจะผ่านไปแต่ละวันชีวิตไม่ค่อยโอเคอ่ะอันนี้คือตอนทันวันไลฟ์เนาะสไลด์หนอนอยู่บ้านแบบนี้เหรอเรียกโอเค เป็นความสุขหรือเปล่าฮะแบบนี้สิที่เรียกโอเคถูกป่ะเอาไม่อยากได้สไลด์หนอนใช่ไหมแต่อยากแบบไปหาสาวๆให้สาวๆทำแทนแขนขาอย่าขยับนอนไม่หลับ everyday ใช่ เมื่อวันนั้นบูมไปเที่ยว3วันติดค่ะทุกคนร่างกายกูแข็งแรงมากเลยกูเต้นตลอดเวลานอนไม่หลับเนาะเราต้องเต้นเนาะให้มันแบบเหงื่อออกให้แรงมีพอเต้นแล้วมันการออกกำลังกายยังจะได้ผ่อนคลายแล้วหลับสบาย คืนนี้จัดให้สุดให้โลกรู้ know my name ให้โลกรู้ชื่อเป็นอะไรกาว่าคุณชื่ออะไรฉันชื่ออะไร ไปปาร์ตี้บิกินี่ at the pool ปาร์ตี้บิกินี่ที่สระว่ายน้ำชอบจังบูมอะไม่กล้าใส่บิกินี่เป็นคนที่แบบอายน้องเขาอยากขิดสะกิดจับปิกาจูอ๋อน้องคงไม่อยากมีชีวิตอยู่อะน้องก็เลยมาสะกิดปิกาจูของพี่นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะโดนปิกาจูพี่จัดการเอวโคตรหวานเดี๋ยวผมร่อนให้คุณดูเอวโคตรหวานเดี๋ยวร่อนให้ดูนะน่ารักอ่ะเมาให้สุดหยุดไม่อยู่นี่แหละกูเห็นหลาย ๆ อย่างน้องเขาเป็นคนเต็มที่กับชีวิตจริง ๆ นะ Put your hands up ยกมือใครรู้ว่ายังไหว Put your hands up ยังไม่กลับบ้านยังไม่อยากกลับบ้าน ยกมือเมาเราก็ต้องไปต่อนะคะ ยังไม่อยากกลับก็ต้องยกมือ Put your hands up ดิ้นให้ตายค่ะที่เอาให้สดเต้นให้ตายตรงนี้เลย Put your hands up hands up hands up Put your hands up ใครไหวไปต่อ Put your hands up จะรีบกลับหาพ่อจะรีบกลับหาพ่องเหรอคะถ้าไปที่บ้านบุ๋มมาเพื่อนบุ๋มมาเนี่ยมึงใจหมาวะเป็นภาษาหน้าสินไม่ต้องพูดอะไรกันเฮ้ยมึงกูกลับก่อนนะเราจะแบบสะกิดเพื่อน อีนี่ใจหมาอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นภาษานาฏศิลป์ Put your hands up กระดกก้นสาย dark twerk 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 Put your hands up hands up hands up นะกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน uno dos tres อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นภาษา feel ฝรั่งเศสอะไรอย่างงี้ป่ะต่อไปเป็นของ saran กูอยู่ในคลับ like a ไทเทอยู่ในคลับปะปะดะดะดะเหมือนไทเท Why am awake this is my day ทำไมกูต้องตื่นนะวันนี้มันเป็นวันของกูนะเป็นวันพักผ่อนของกูทำไมกูต้องตื่น เพื่อนซีอยู่ข้างๆ sip on highway เพื่อนซีอยู่ข้างๆแล้วเราก็แบบ sip คือ sipping แบบไม่ว่าจะเหล้าแอลกอฮอล์เบียร์ทุกอย่างน้ำท่อมหรือ ใส่เขียวอยู่กับเพื่อนบนไฮเวย์บนทาง smoking margarita อยู่กับ my friend smoking ด้วยแล้วก็ดื่มมา margarita ด้วยอยู่กับเพื่อน ก็เพราะว่าฉันมีเธอเป็น topic เป็นหัวข้อนะคะ เป็น topic เลยในการพูดนะว่าเฮ้ยกูชอบกูคลั่งไคล้ผู้หญิงคนนี้รักอยากได้เธอมาเป็นแฟน baby hope you got it คือฉันก็หวังอะว่าเธอจะได้รับมันอะไรเงี้ย 4 am เพิ่งออกจากคลับแล้วก็ smoke it ตี 4นะเพิ่งออกจากคลับแล้วก็ดูดบุหรี่หน้าผับกูเคลียร์โต๊ะมาแล้วกูจะไม่กลับ smoke it เคลียร์โต๊ะนี่หมายถึงอะไรอะเคลียร์โต๊ะให้สะอาดเงี้ยเหรอแล้วก็จะตั้งโต๊ะใหม่แล้วกินเหล้าใหม่แล้วก็ไม่กลับบอกกับเพื่อนว่าขออีกแก้วกูจะ choke it กูจะแบบกระดกเลยค่ะ smoke it ขอโทษรู้จักกูดีเขาเรียกกู top G top แก๊งปะแก๊งที่ top top เธอเดินมาชวนกู dance บอกว่าเพลงกูเพราะดีจริงใครไม่บอกว่าเพลงน้องไม่เพราะบ้างอะจริงเพลงน้องเพราะจริงและไอคนที่ diss กูกูไม่ทะเลาะฟรีโคตรชอบประโยคนี้ไอคนที่ทะเลาะฟรีกูไม่เปลืองเวลาไม่เสียเวลาฟรีๆกับมันนะถ้ากูจะทะเลาะกูต้องได้ตังค์สติกูไม่เคยอยู่กับตัวใครก็ได้มาเคาะทีเคาะเรียกสติให้มึงเคาะเรียกสติกูหน่อยเพื่อนบอกกูเหลืองจัดแต่คนที่พูดแม่งเหวอจัดบอกให้มึงเหลิงมาช่วงเนี้ยคนที่พูดเนี่ยมึงก็ใช่ย่อยนะมึงก็ดูเวอร์ยังไงนะมึงก็ดูงงๆนะอย่าไปว่ากูเลยมึงก็เป็นอย่างเงี้ยโทษทีครับจารย์ผมแค่มานำเสนอศัพท์น้องมานำเสนอศัพท์ในชั้นอนุบาลนะคะ จริงๆกูตั้งใจเรียนแต่บางทีก็เผลอหลับไม่แปลกพี่มึงก็หลับบ่อยหลับบ่อยเลยเมื่อก่อนแล้วใครคนไหนที่อยากจะงัดกูพร้อมปะทะเสมอว่ะอยากจะงัดเหรอคะเข้ามาจ้าโอเคขอบคุณทุกคนที่ฟังบูมจนมาถึงตอนนี้บูมมากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ในการอาทิตย์ถือว่านานเหมือนกันนะเพราะว่าคือบอกนางจะต้องออกไปข้างนอกแล้วคือเมียมมันจะห่างบูมก็เลยต้องอุ้มเมียมด้วยอะไรเงี้ยกว่าจะถ่ายคลิปเสร็จเงี้ยนานนะทั้ง2คลิปเลยโอเคทุกคนไปเจอกันเดือนหน้านะจ๊ะยังไงก็ดูแลตัวเองไม่ว่าจากอะไรก็ตามจากอากาศร้อนจากอากาศหน้าฝนจากโควิดจากฝุ่นนะคะดูแลตัวเองกันดีๆบ๊ายบาย